เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวาระนี้ข้าพเจ้าขอใช้เวลานี้กล่าวคำอำลา และขอบคุณจากใจจริง ที่ทุกท่านได้มีเกียรติมาร่วมงานในวันนี้ การมาของทุกท่านเป็นเกียรติอย่างสูง และทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจ และปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ทุกความร่วมมือและการสนับสนุนของท่าน เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างลุล่วง ข้าพเจ้าขอขอบคุณในน้ำใจและความตั้งใจที่ทุกท่านได้แสดงให้เห็น งานในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสที่เราจะได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความปรารถนาดีและความสามัคคีที่เรามีต่อกันนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าจะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุข ความรู้สึกดีๆ และความทรงจำที่น่าประทับใจจากงานในวันนี้ และหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบปะและร่วมกิจกรรมต่างๆ กันในอีกอนาคตอันใกล้นี้ ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ข้าพเจ้าขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่ความสุขในทุกก้าวย่างของชีวิต ทั้งในเรื่องงาน การศึกษา และครอบครัว ขอให้ทุกสิ่งที่ทุกท่านตั้งใจปรารถนาบรรลุผลสำเร็จด้วยดี ท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงอีกครั้ง และหวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดี